เด้อยูทูบเบอร์
เอาสวัสดีพี่น้องทั้งสองยูทูบมื้อนี้มีอ้าวเนาะมาเป็นปั้นรถทีมมาเรียนเนาะมากินต้มไก่น้ำเนาะกับประมาณนั้นแหละ
มาดิ มาดิใส่ มาดิใส่
มาแต่เมืองใหม่มาแต่เมืองใหม่ โอ้ถือว่าแน่นอนเติบเลย
ระยะกิโลประมาณจะกิโล
อำเภอเมืองใหม่
ลอง
มึงเด้อเกือบ50ผู้ใด เกือบ50ผู้ใด
ไปปานี่ปานี่ปานี่
ไปกลับกัน100โลเนาะ
โดยแม่น
เริ่มรวม
ถือว่าโอ้บ่ธรรมดาถือว่าแข็งแรงนี้นี่60กว่าเลยเนาะ
แม่นแม่
โอ้ยังแน่นอนอยู่
62 62
ไปกินข้าวนำกันกินข้าวนำกัน
ยังปั่นได้ 50โลอยู่เนาะ
มาวันนี้เขามากินกันนี่มานั่งข้างบ้านถึงอะไรวะ
บ่ได้แล้วสิลดบ่ได้แล้ว
มานั่งข้างอีกอะไรมา
สิลดบ่ได้แล้ว
มาพี่
เออเด้
มา
กินนำกัน
เอาไปนี่เขามานำ
มานะมานะ
ครูฮูเนี่ยไหนครูจินนะ
มานะจะเสียจะได้มานะ
ร้านลูกเอื้อย
เออ
ธรรมดาเพิ่นน้องชายเพิ่นบ่เสียก็บ่ายเพิ่นไอ้กก
เอาลุยเลยแล้ว
ว่าหยอกว่าหยอก
ขออนุญาต
ว่าหยอก
ขออนุญาตกินเลยมันนี่
เราเปิดกล้องใส่เนี่ยเย็นน่ะ
เออ ให้น้องกับไอ้ปั่นเนาะไอ้ปั่นเออหยอกกัน
เนี่ยเย็นได้สิ เจ้าน้ำข้าวเลยนะเจ้าเนาะ
เด้ตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
ไม่
คือบ่เอาน้ำข้าวให้ผม
คันหยอกเฮาตบหัวเตะก้นขึ้นกันเป็นเสี่ยวเลยเนาะว่าหยอกเนื้อ
กินนะ ลูกปั่นบ่
โอ้
ต้มไก่ลาดสดๆ
มามามา
ควรนำ
บ่นะเจ้าร้านให้เพิ่นมานะ
เป็นเจ้าของยูทูบเบอร์เพิ่น
ลุยไปเนี่ย
เออ
กินเลยบ่เกรงใจสีกเลย
น้ำอะไรเนี่ยโอ๊ย ประเทศเราได้เฮาอ่ะ
สีกเลย
มันต้องขึ้นแนวอื่น
โอ้เปื่อยเปื่อยอยู่เนาะ
อันเดฟซีเพิ่นอยากกินข้ามโตข้ามตาเหลืองอ่ะ
ทำตาเหลือกวะ
เออ
เจ้าอะไรเห็นในเมืองในมาหอดพี่เลย
บ่เคยกิน บ่เคย
คือคำตาเหลือก
แล้วเบิ่งข้ามตาเหลือกก่อน
เออ
ตัวนี้สีให้ร้านเอาประเด็นยันเพิ่นอ้ายเอา
นี่อยาก
มื้อนี้ตอนหลังๆเพิ่นบ่เคยเอาเมียออกสื่อจักเทื่อสิลองสัมภาษณ์เมียเพิ่น หลายคน FC เขาสงสัยเมียเราปากเกินบ่คือบ่เว้าจักเทื่อ <laughs> ย่านว่า
กินข้าวกินข้าว
มื้อนี้สิลองลากสัมภาษณ์เบิ่ง สิขออนุญาต
โอ้ลูกชายวะนี่
ครอบครัวเพิ่น
แม่น
กินข้าวเด้อลาเด้อ โอ้ยกินหอดพอไปจังเด้
โอ้
หัวอีหยังคือใหม่แท้
โอ้ ปิ้งกบบ่ฮะ
โอ้ปิ่นกบ
ให้ลูกมาได้น่ะ
ลูกชายลูกสาวเนาะ
บ่วง
แม่นแม่น
โอ้ตะแพงเลย
บ่วง บ่วงเงินไปเมียนใส่บ่
ผู้หญิงก็คือพ่อขนาด
บวงบ่ บวงกันเจ้าบ่
เจ้า
บวงกันเจ้า
ปลาไว้กิน
บวงตัวของคนมา
เคเคเข้าแล้ว
สบายคน
อยู่เมืองใหม่นี่บ่
แม่นอยู่
โอ้
ไปตามไป เมีย
บ่ถามอยู่เมืองใหม่บ่
โอ้เพิ่นลูกอดีตเจ้าเมืองนี่บุญญาณเกิดจันทวงศ์
โอ้
เนี่ยเพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้ เรื่องน้ำหนักนะประมาณม100
โฆษณา
ลูกเพิ่นน่ะภูริทัศน์
ขายผลิตภัณฑ์
กสิกรรมแข็ง ผู้ว่าภูริทัศน์บ่ฮู้ บ่ฮู้เนาะ
โดย
ซ้ายนี่จะบ่ฮู้เนาะ
โดย
ฮู้แต่
เรื่องผัก
ฮู้แต่เสี้ยนน่ะ
โดย
เบิ่งต้นโอกาส
โอกาสนี่บ่โอ้
แม่น
ไม่ครับอ้อม
นี่ว่าหมอเจ้ายองหัวจังว่าเรานิทานเนาะ
โดยแม่น
มาได้ทำมา
มานี่แล้ว
นะทำถามกันมั้ย
มามา
พอดีเตียงมาเข้ามาก่อน
เกือบที่
ประมาณชั่วโมง
มีพื้นที่แหละ
กูที่เตียง
มีไร ที่แต่เพิ่นได้อยากนักๆเนี่ยจะเกิดเนี่ยนะ
11 ครึ่งพอดี
ไปเลยน้ำแล้วข้าวผม
ไปมาวันนี้พวกนี้บ่ปากคนไทยนี่บ่ปาก
แท้มันมีน้ำข้าว
อ๋อไปเอาเนี่ยอ้อม
โอ้อยู่
เอาเราเนี่ย ไปว่าอยู่ห่างใส่ชื่อก่อนไหม
ครับเป็นอยู่เชียงใหม่
นี่คุณอยู่ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
ก็พอดีใจข่อยคือว่าอิ่มไปเลยกิน
รักเวน
ต้มไก่สองตัวเนาะ
คนสีเชียงใหม่บ่ทันเมื่อสำหรับคนอุบลสองคนเลย
เมื่อวานนี่ข่อยก็ขึ้นนี่ข่อยก็เบิ่งเจ้าขึ้นนี่เบิ่งวันนี้ฝนหย่อนยิบๆอยู่บ่
โอ้ไลฟ์อยู่บ่ขึ้น
เอาคลิปนี่ลงคลิปตัวคลิปไปคนบ่แบบว่าลงคลิปใน YouTube นะ
เพิ่นไปอันนี้ ไปนายพระ
โดยเฮ็ดตินถาดซอย
เบอร์เชียงใหม่นะครับเด้อ
ไปก็เบิ่งทุกช็อต
แม่บ่
ร้านหมอหอมอยู่ในแม่แม่ยาที่หรอ
ก็ประโยค
กินได้ปะนี่
ยัง
เห็นอยู่บ่ปะนี่อยู่ในสองเห็นอยู่บ่เนี่ย
เห็นตอนหนึ่งภาพ
โอ้เลย
อันแรกก็เบิ่งตัวจริง
ในสองกับตัวแท้กับตัวจริงคือกันอยู่บ่
งามกว่าตัวจริงงามกว่าเนาะ
ฮะ
มันเหมือน
นุ่มกว่า
เหมือนในกล่องงามกว่าเนาะ
แม่นแม่น
ตอนนี้กล่องคือเฒ่ากว่า ตัวจริงนี่นุ่มกว่า2 ปี
กล่องมันยังเปลี่ยนได้นะตัวแกนแบบว่าเบิ่งตัวจริงงามกว่า เอาเบิ่งตัวจริงงามกว่า
ชอบปะนี่
ในกล่องมันยังแต่ง
ง่ายเรื่อง หลานสาวลูกเอื้อยนี่เรื่องความต้องการเพิ่น
เนี่ยเอานี่เพนกิน
เด้แม่มันเลยว่า
แล้วแต่ว่า
นี่แต่ว่ากิน
หมอเจ้าค่ะ
มันนะบางทีเจ้าร้านเขามาบังคับ ตามความสั่งผู้สาวที่บอกมาหน้าเจ้าร้านเพิ่น
แม่ปะนี่
มามา
ไป
เป็นลูกตลาดเองเนาะ
โดยแม่
คนนะ
ของเฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดแบบกันเองง่ายๆเลยนะ
เรา
โดย
ประสบการณ์ตัวจริง
โดยแม่นเราเรื่องนั้นนะมีคนในบ้านเขาจะฟังน้ำเขาพังเลย
เอากินกินกิน
โดยเขาบ่ได้แต่งเรื่องเลย
ตัวจริงเหรอ
เรื่องเอาตัวจริง
บ่มองอีกเคยเห็นนี่ ตะกี้ก็ไปก่อเองบ่ คนโอกาสบ่ต้องไปอยู่จักปี
เป็นเคย
เป็นเคยบรรลุกาสบ่
โอกาสนั้น แต่เขาบ่ได้มาอันดอกแต่ยามมีงานมีหยัง
หรือว่าจะเคยเห็นนำมุตเต็กแล้วก็ดอกนำบุญ
ไปไปหนุ่มแข้งอยู่บ่ ตอนมีคนเป็นแข้ง
นี่มันมาเนี่ยแตกมาได้ไหม
เอา
เอากิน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 
เอาไปเสื่อม
น้ำอยู่ไหน อ่ะกินข้าวใหญ่
ได้บ่พ่อจะทำเนี่ย
ตัดดีอยู่
ไปเสื่อมแค่นั้น
เข้าคนอยู่พุ่นแหละกินกูพุ่นบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านกู
หากินกิน
ไม่เหี้ยผมจัก
ไอเอโลจิวจักเนาะ
ทำยังไงพวกนี้
มันอยู่ปีจักปีละ
โอ้ ออกจากบ้าน75ขึ้นเอา ไปอยู่เมืองไทย30 กว่าปีแล้วมา ไปอยู่ในบ้านนี้มา94ไปอยู่เมืองไทยอันห่วย แต่75หมดแล้ว
พอดี46 ปีแล้ว ก็เมื่ออยู่นี่
เออเมื่อเรื่อย
นี่ก็คนไทยเลย ลูกครึ่ง
เกิดอยู่นครพนมบ่เนาะ
ลูกครึ่งหนองแตงนครพนม
เกิดอยู่พุ่นเนาะ
แน่
ลูกเขาสี่คนเกิดอยู่บนหมด
สดบ่อิ่ม
พ่อแม่เล่า
ไปเกิดอยู่พุ่น
พาเขาไปอยู่ตอนช่วงอพยพเนี่ย
คนยบเลย
ปฏิฆาตนี่แหละว่าง่าย
70 ปลาย
บอกง่ายๆคำบอกคำพ่อได้หรอ บอกง่ายๆนะนั่นแหละก็ครับเป็นชาติอ่อนนั่นปึ๊บบายไปกะจีคอยก็ว่าห้องน้าไปเลยว่าคนจริงว่าปึ๊บเรียนนี่
บ่ใครครับเนี่ยโอ้ยต้องพา
เกิดนี่หรอมา
โอ้นับอะไรเลยโดยมาตลอด
มาได้ไหมล่ะโอ้ย เนี่ยถาม
บ่ให้ลง
มามา
สบายดีสบายดี
นี่ก็มันกู
เอาไว้ลูก
เพิ่นบ่ให้ลง
มา
ขนาดไปมอบ่ไล่ไปย่ามเฮือนยังบ่อยากให้ลงอยู่
พยายามมันเนาะ
โดยไปเอาเฮือน
ผมไม่อยากออก
บ่ได้ส่วน
เพราะว่ามีคนมาบอกมันไปหาเสี่ยวกันเนาะ มามาครับ
มามา มามา
มาครับมาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวไปส่งมามานะ มามาย้ำมาเดี๋ยว
กูเหรอ
เออ
รอยังไก่ไก่นี่ไก่คนซื้อมานี่ไก่มันสองโต
ใกล้หนากูอีกแล้ว
จ้าบัตรกูเคยบอกคือคนนี้ไอ้จิต เนี่ย
นั่งนั่ง
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
โอ้
เอาขึ้นนี่บ่
คือเรื่องอะไรวะ
เออ พอ นั่งมาดิ
มาเลย
สูงหลายเห็นหัวหลานเนาะ
จะนำเพิ่นบ่ มาทางนี้บ่ บ่มาทางนี้บ่
โอ้ คือว่า
มาเวียง เวียง
นี่ ไก่ตู้นี่ก็ได้
เราสิพ่อมาสอน มา มา
นี่พ่อแม่มามื้อนี้
นี่พ่อน้องปลานิล
นี่พ่อปลานิล
เนี่ย นี่เลย
ให้เขามาอีกนี่เขาอ่ะ เฮ้ย
ยัง ยัง ยัง
สู้บ่ได้เลย โอเค
มาแต่บ้านเก่า
โอ้ สิซื้อให้ไหม
โอเค แบบนี้แล้วมันคัก
เออ
โอ้ เลยบ่เห็นหน่อยจะให้
เห็นเพิ่นดี กินน้ำใส
ยังสินี่ดอก
โอ้ โดย
กินข้าวนะอายนะ บ่อยากเห็น
มันนี่ของ
เราคือว่าลูกชายมานั่งเสียเลย
ข้าวบ่ อ้าว ลูกชายไป
เฮ็ดคือบ่ บ่ได้ถ่ายแล้วก็แล้ว
อยู่ซุมื้อนี้ก็มีแต่นอนกับหลานกับเมียนั่นแหละ เท่านี้ไปเลยนะ
กินเลย
ทางครอบทางครัวเบิ่นเนาะ
เอาอะไรคนเฮาบาปเบิดเลยคนเรา ลูกเต้านี่ปลาเบิด
มีลูกเลี้ยงแล้ว
ส่งเข้าไปเด้ คันบ่อยากส่งเนี่ย คือว่าบ่เฮียน
จะสิมาเน้นเบียร์ตอนนี้ จะสิเน้นเบียร์ตอนนี้
ต้องให้
ของพ่อกับแม่เลี้ยงลูกมันจะว่า
แล้วก็อยู่
แม่นบ่เนาะ
อยู่หาเราว่า
ขอให้เขาแบบว่าเลี้ยงเขากลุ่มพ่อแม่ก็ดีใจเลย เป็นอันนั้นใด
ผู้มามื้อนั้นบ่
โดยแม่
มันบ่มาบ่
มันอยู่หาดเจลา
นี่หยัง
เพิ่นเห็นข่อยมา ฮะ
บ่ เราว่าสิมา เราว่าสิไปเล่นนำเจ้าเหรอ
บ่ ไป เป็นว่าเขา
ช่วง
เฮียส่ง
โอ้ ช่วง
คนเมืองนอก
เพิ่นออกมาเว้าอยู่เด้ บางอย่างนี่
เออ
ว่า
เอามาพี่นิน
ออกมาเว้า เพิ่นออกมาเว้าในเพจเพิ่นนะ ไอ้ส่งนะ
มาพี่ มาพี่ ให้อู้พี่
ข้อยก็ว่าอยู่ใกล้กันนี่เว้าใส่ข้อยบ่ ก็ว่าไอ้ส่งนี่
เออ
แต่ว่าพวกที่ว่ามีชื่อเสียง มีคนติดตามหลายๆนะ อยากให้เว้าเรื่องที่ว่า จีนจูดเงินลาวเฮาหั่นนะ
โอ้ มันเห็นในเพจนี่เลย จีนทางให้ไปจูดที่ฉันมันล่ะ
จูดนี่วะ
ก็มันเห็นแน่นะ
จูดนี่แหละ จูดต่อยาสูบ
จูดนี่แหละ
บัดนี้ไอ้ส่งเลยออกมาเว้าว่า
มันสนใจนะ
และเน็ตไอดอลดังๆหั่นในลาวเฮานี่ เป็นหยังบ่ออกมาเว้าแหน่ บัดจ้องจับผิดแต่คนลาวคือกันหั่นบ่ คนลาวคือกันนี่ตีกิ้งน้อยหนึ่งแล้วมันยองกันโลด จนมีหม่องที่ยืน บัดนี้คือจีนมันมาจูดเงินลาวเฮาต่อยาสูบ มันคือบ่ออกมาเว้าแหน่นะ ก็เราเว้าก็มีเหตุผลของเราอยู่ เราก็ว่าเฮาก็หนึ่งในนามของคนลาวครับ บ่อยากให้ชาติอื่นมาดูถูกที่ทุกข์ก็ตามอย่างนั้นนะ เราเว้าประมาณนั้น แม่นของเราได้เรา
มีศักดิ์ศรีเนาะ
โดยแม่นแม่น ข้อยก็เห็นคลิปนะ ฮะ มันใหญ่แท้
เสียงก็ดัง คำเขาก็ใหญ่ อยู่ใกล้บ่ได้ก็ยังมีได้ยินเสียงเหมือนอยู่ บ่ ข้อยเบิ่งยูทูบตัวอื่นมานะ เบิ่งคลิปของผู้อื่นมา
แสงเอาเลยแม่
เสียงธรรมดา มันมาเข้าของเพิ่นปั๊บ โอ้ มันลักขึ้นเอง มันย่างออกแต่ปั๊บบ่ได้
มันแหละน้ำใจ
บ่ได้ใส่ไม้หยังอีกเลย
มันดังขึ้นมาเลย
นี่แหละข้อยตายก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่ บ่ได้มีกล้องมีหยังอีกเลย
เออ ບໍ່ແຕ່ງບໍ່ຫຍັງເນາະ.
ແບບງ່າຍໆໂລດແຫຼະ ແບບດິບໆໂລດແຫຼະຄລິບນີ້ ຄືຂອງຜູ້ອື່ນນີ້ຊິມີປະກອບສຽງເພງຫຍັງເວລາຈັ່ງໃດຈັ່ງໜຶ່ງ ຂອງຂ້ອຍບໍ່ມີເລີຍ.
ສາບານນີ້ເປັນຫຍັງກໍໄດ້.
ສາເຫດທີ່ບໍ່ມີນີ້ ສາບານເປັນຫຍັງກໍໄດ້ ເຮັດບໍ່ເປັນ ບໍ່ແຈ້ງໂລດ <laughs> ເອົາສ່ຳຄວາມຮູ້ຕົວເອງ.
ເຈົ້າເປັນເກີດກັບເມືອງໃໝ່ຫຼືບໍ່?
ເພິ່ນກໍແຕ່ງມາໃຫ້.
ຂ້ອຍມາຢູ່
ຕິດປາກໄດ້ໂຕນີ້
2-3 ปีນີ້.
ໂຕທີ່ວ່າສາບານເປັນຫຍັງກໍໄດ້ ຄວາມໝາຍວ່າເຮົາເລົ່າເລື່ອງຈິງນະ ຊຶ່ງເຮົາກ້າຮັບປະກັນ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕົກແຕ່ງ
ເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕົກແຕ່ງໃສ່
ເມືອງໃໝ່
ເຮົາກໍເລີຍກ້າເວົ້າ.
ເອົາເລື່ອງໂຕນັ້ນມາ
ຢູ່ສູນໄຟຟ້າ ຢູ່ທາງແວ່ເຊັດ.
ໂອ້
ເລີຍຈາກຂໍ້ມູນຕົວເກົ່າ
ທາງລົງປາກເຊັດ.
ໂດຍ.
ອັບເດດໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ ຫຼາຍຄົນວ່າຂ້ອຍອອກມາເລົ່າເລື່ອງປະຫວັດຂ້ອຍ ວ່າຂ້ອຍຂີ້ໂມ້ ວ່າຂ້ອຍເວົ້າໃຫຍ່ ຂ້ອຍສະແດງວ່າຜູ້ນັ້ນບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ຖ້າເກີດຂ້ອຍຂີ້ໂມ້ ຂ້ອຍເວົ້າໃຫຍ່ນີ້ ມັນຕ້ອງແບບວ່າ ຕອນນີ້ຂ້ອຍລວຍມະຫາສານ ຂ້ອຍຮັບອະສັງຫາລິມະຊັບ ທຸລະກິດຂ້ອຍພັນລ້ານຕຶກລ້ານ ອັນນັ້ນຈະວ່າເວົ້າໃຫຍ່ ອັນນີ້ຂ້ອຍມາເວົ້າແຕ່ເລື່ອງໜ້າອັບອາຍຂອງຂ້ອຍ ມັນເວົ້າໃຫຍ່ໝ່ອງໃດບັດນີ້ ເວົ້າແຕ່ເລື່ອງຄວາມທຸກຂອງຕົວເອງ ນີ້ມາວ່າຂ້ອຍເວົ້າໃຫຍ່ ໂອ້ ສະຫຼຸບແລ້ວແບບນີ້ກໍເວົ້າໃຫຍ່ກັນບໍ່ ຂ້ອຍຄິດບໍ່ແມ່ນນະ ຂ້ອຍວ່າ.
ເວົ້າດັງເນາະ.
ຫຼາຍຄົນບໍ່ກ້າອອກມາເວົ້າປະຫວັດຂອງຕົວເອງໃນດ້ານທີ່ຊົ່ວໃດ ແຕ່ຂ້ອຍກ້າເວົ້າຍ້ອນບໍ່ຢາກໃຫ້ນ້ອງໆຫຼັງໆນີ້ເຮັດເປັນ
ເດ້
ບໍ່ຢາກໃຫ້ເປັນແບບເປັນຢ່າງ.
ໃຫ້ເອົາ
ຍັງແພງມາລະ.
ມີ
ບໍ່ໜ້າເວົ້າຫຼາຍ.
ເປັນບົດຮຽນ.
ເປັນບົດຮຽນ ຢ່າເຮັດຄືຂ້ອຍ.
ພວກເຮົາຂ້າວເພິ່ນບໍ່
ເຂົາເຈົ້າກິນແຕ່ຈອກດຽວໄດ້ຈັ່ງນັ້ນ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຜິດ ຂ້ອຍກໍເຊົາແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ກິນອີກ.
ຢ່າງເຊັ່ນຄືຄົນອື່ນເຂົາເຮັດແນວດີໆ ເຫັນແລ້ວໃຫ້ເອົາເປັນແບບຢ່າງ ຄືຂ້ອຍມາເວົ້າແນວບໍ່ດີນີ້ ບໍ່ໃຫ້ເອົາເປັນແບບເປັນຢ່າງ.
ແລ້ວແຕ່
ເດ້ ຄວາມໝາຍ.
ຍໍເລີຍເນາະ.
ແຕ່ວ່າ
ຕົວເບົາເນາະ.
ໂດຍ ໂອ້
ໃຫ້ເຂົາໄປຊື້ນ້ຳແຂງເລີຍ.
ບໍ່ ຊື້ແລ້ວບໍ່ໄປແລ້ວບໍ່?
ເອີ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ບໍ່ອອກໄປແລ້ວຕົວະ.
ໄປລະ.
ແມ່ນາງ
ວ່າຄັນວ່າຂີ້ໂມ້ເວົ້າໃຫຍ່ນີ້ ສະແດງວ່າຜູ້ນັ້ນເຂົ້າໃຈຜິດແລ້ວ ຂ້ອຍຄິດ.
ຕ້ອງເວົ້າອັນຄວາມອັນນັ້ນເນາະ ຄວາມຈິງ.
ໂດຍ.
ແກງມາພໍ
ມັນເດ້ ມັນມາແລ້ວ ມັນຊິຍ່າງຫຍັງບັດນີ້ ໂອ້ຍ.
ມັນນີ້ໄປໃສລະ?
ຢູ່ເທິງ.
ໄປແບບບໍ່ສັ່ງເລີຍ ປະເດັນກໍດີ ເບິ່ງຂອງປະເດັນ ເບິ່ງຊິແຫ່ນຕໍ່.
ມັນຢາກ
ອາຍ FC.
ອາຍ ເປັນຄົນອາຍ.
ໄດ້.